สวัสดีครับผมคือ Tomrocky นะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีโค้กนะครับผม โดยวันนี้ผมจะเอาโค้กนะครับไปฝังไว้ใต้ดินเป็นเวลา 2 ปีนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ พร้อมกันเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย นะครับ โดยอันดับแรกเดี๋ยวผมจะทำการขุดดินลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเตรียมหลุมไว้สำหรับฝังนะครับ โอเคครับ เราก็ขุดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาโค้กนะครับลงไปใส่ไว้ ในดินนะครับ แต่ตอนนี้มี ต่อแตนอะไรไม่รู้มันตอมอยู่นะครับ ต้องรอมันไปสักแป๊บหนึ่งนะเพราะเดี๋ยวแม่งตอม นะฮะเดี๋ยวมันต่อยนะครับ เฮียเฮียละเฮียละ ไม่ดีไม่ดี โอเคผมก็จะเอาโค้กใส่ลงไปนะครับ ผมจะมัดถุงเอาไว้นะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันเสียรสชาตินะครับผม แล้วก็กลบนะครับ โอเค แล้วก็ทิ้งไว้2 ปีครับ เดี๋ยว2 ปีข้างหน้าเรากลับมาดูนะครับ
2,000 years later.
2 ปีแล้ว ครับก็ครบแล้ว2 ปี นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นไงนะก็ใส่เสื้อตัวเดิมเลยนะครับ ใส่ไม่ได้อาบน้ำมา2 ปีเลยนะ เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดู โค้กของเราจะเป็นไงนะ พร้อมแล้วไปดูนะครับ ยังอยู่หรือไม่แล้วค่อยๆขุดนะครับ เดี๋ยวมัน ไปโดนกระป๋องแตกนะครับผม ค่อยๆขุดค่อยๆขุดนะครับ เฮ้ย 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 What? What the fuck? เฮ้ย เฮียเนี่ย มันกลายเป็นเป๊ปซี่ได้ไงวะ เดี๋ยวนะ ก็เฮียแล้วเดี๋ยวกลับเข้าบ้านก่อน ไอ้เฮียมึงดู กลายเป็นเป๊ปซี่ไอ้สัตว์ <laughs> พ่อมึง ไอ้เหี้ยฝังโค้กไว้2 ปีกลายเป็นเป๊ปซี่มึงบ้าไปเลย ไอ้เหี้ย มา เดี๋ยวผมจะมาลองดู <laughs> มันกลายเป็นเป๊ปซี่ได้ไงวะล่ะไอ้เหี้ย ดูดิ ฝังโค้กไว้2 ปีแล้วฝังอะไรโค้กใช่ปะ กลายเป๊ปซี่ไอ้สัตว์ งงดิงงดิกูก็งง นะเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาตินะว่า2 ปีข้างหน้าแล้วเนี่ย มันจะรสชาติเป็นไงนะครับ แต่ยังสงสัยอยู่นะว่าทำไมถึงเป็น เป๊ปซี่อะเหี้ยกูก็ตกใจเหมือนกันนะครับมาดูกัน อันนี้เราฝังเอาถุงครอบไว้นะไม่ให้มันเสียรสชาตินะ โห นี่ขนาดถุงครอบนะมึงดูดิ ดินยังเข้าไปได้ น่าจะทะลุมั้ง นะพอมันเก่ามันก็ทะลุครับ ดินก็เลยเข้าได้เนาะ เดี๋ยวหาผ้ามาเช็ดก่อน หาผ้าเช็ดนะครับ ให้มันสะอาดนิดนึงเงียบ กลายเป็นเป๊ปซี่ครับผม งงวะ กระป๋องใหญ่กว่าเดิมด้วย สุดยอดเลย มา เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติดูนะครับ โอ้โห แล้วกระป๋องยังเย็นๆอยู่เลยนะฮะ ป๋องแบบว่ามีไอ้น้ำเกาะแบบเย็นเลยนะ เหมือนจะฝังไว้แบบอุณหภูมิมันเย็นนะ ก็เลย กลายเป็นเย็นไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติของ2 ปีจะเป็นไง นั้นอาจจะหมดอายุไปแล้วก็ได้นะ รสชาติอาจจะไม่ดี ก็ยังเป็นโค้กอยู่นะครับ ลองชิมดู